แฟมิลี่ ไอศกรีม สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำกีวีโยเกิร์ตเกล็ดหิมะกันนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็กีวีแช่แข็งนะคะ แล้วก็สีผสมอาหารสีเขียวนะคะ แล้วก็จะเป็นผงผสม SC รสกีวีนะคะ มาดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องตวงน้ำนะคะ น้ำเปล่าจำนวนสองลิตรนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปต้มน้ำตาลกับผงผสมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะจำนวนสองกิโลครึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่ผงผสม SC นะคะรสกีวีนะคะหนึ่งซองนะคะ แล้วเราก็นำไปต้มนะคะ ต้มจนเดือดนะคะ จนน้ำตาลแล้วก็ผงละลายนะคะ หลังจากนั้นเราก็ยกมาพักไว้นะคะ แล้วก็ใส่เนื้อกีวีแช่แข็งนะคะจำนวนหนึ่งกิโลนะคะหนึ่งถุงนะคะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพื่อให้เนื้อกีวีของเรานิ่มลงนะคะ หลังจากเนื้อกีวีของเรานิ่มลงแล้วนะคะ เราก็จะมาตักใส่โถปั่นนะคะ เพื่อที่จะนำเนื้อกีวีของเรานะคะ ไปปั่นให้ละเอียดนะคะ ถ้าใครไม่ชอบเม็ดกีวีนะคะ ก็สามารถกรองเม็ดกีวีออกได้เลยนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำกลับมาเทใส่ในหม้อเหมือนเดิมนะคะ แล้วเราก็พักไว้นะคะ แล้วเราก็จะไปตวงน้ำนะคะ อีกจำนวนเจ็ดลิตรนะคะ ใส่อีกหนึ่งหม้อนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำตาลนะคะ กับผงผสมที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ที่เราพักไว้นะคะ มาเทรวมกันนะคะ หลังจากที่เราเทรวมกันแล้วนะคะ เราก็จะใส่สีนะคะ ใส่สีเขียวนะคะจำนวนหกฝานะคะ ถ้าเราใช้ขวดเล็กนะคะ ให้ใส่หกฝานะคะ แต่ถ้าเราใช้ขวดใหญ่นะคะ ให้ใช้เป็นสามฝานะคะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาแพ็คถุงนะคะ โดยใช้ถุงเย็นนะคะ ขนาดเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะ แพ็คนะคะ ตักใส่ถุงเลยนะคะ ตักใส่ถุงแล้วก็มัดให้เรียบร้อยนะคะ จนหมดหม้อเลยนะคะ หลังจากที่เรามัดถุงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแช่ฟรีซนะคะจำนวน หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแข็งตัวนะคะ เราถึงจะสามารถนำมาปั่นได้นะคะ หลังจากที่เราแช่ฟรีซเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำมาแกะออกจากถุงนะคะ เพื่อที่เราจะนำไปปั่นนะคะ คลิปนี้เราจะยกตัวอย่างมาปั่นแค่สามถุงนะคะ แต่ถ้าทุกท่านทำทุกท่านต้องเอาออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ปั่นครั้งเดียวนะคะ สิบกิโลเลยนะคะ หลังจากที่เราแกะถุงเสร็จนะคะ เราก็นำมาสับให้เขาละเอียดนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเขาจะปั่นไม่ได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะตักใส่โถปั่นได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณครึ่งโถนะคะ เราต้องกะเอานะคะว่าไม่ให้เหลวมากนะคะ แล้วก็ไม่ให้ข้นมากนะคะ ถ้าเหลวมากเวลาปั่นนะคะ เขาก็จะแยกชั้นนะคะ แต่ถ้าข้นมากเขาก็จะปั่นไม่ได้นะคะ เราต้องคำนวณดูเนื้อไอติมตรงนี้นะคะ ให้เท่ากับที่เราปั่นได้นะคะ เราก็จะนำมาปั่นให้ละเอียดนะคะ ให้ไม่มีเกล็ดน้ำแข็งไม่มีก้อนน้ำแข็งนะคะ ปั่นให้เนื้อเนียนแบบนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเก็บใส่ถุงนะคะ หรือว่าจะใส่กล่องพลาสติกก็ได้นะคะ แล้วแต่เราสะดวกนะคะ เราก็จะตักปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดหม้อเลยนะคะ ทุกท่านก็จะทำครั้งละสิบกิโลก็คือเราก็สามารถปั่นทีเดียวนะคะ สิบกิโลได้เลยนะคะแต่ถ้าเวลาเราเก็บนะคะ ให้แยกเก็บนะคะ เป็นแพ็คละห้ากิโลหรือว่าถุงละห้ากิโลนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ทำความเย็นได้เร็วขึ้นนะคะ ไอติมของเราก็จะแข็งขึ้นนะคะ แข็งเร็วขึ้นนะคะ หลังจากที่เราปั่นเสร็จนะคะ ก่อนที่เราจะเก็บนะคะ เราต้องนำมาคนอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อให้เขาไม่แยกชั้นนะคะ ไอติมของเราก็จะได้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำไปแช่ตู้ฟรีซนะคะจำนวน หนึ่งถึงสอง คืนนะคะ เพื่อให้เขาแข็งตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สามารถนำออกไปตักขายได้เลยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพจและ YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเราด้วยนะคะ แฟมิลี่ ไอศกรีม ขอบคุณค่ะ